ใคร เออ นอนก่อนแล้วพ่อนาคเอ้ย เช้า ใช่ เดี๋ยวเขาก็มาเองแหละ ไปก็ไปหลับไปนอนก่อนพรุ่งนี้เช้าเขาก็คงจะมาหรอกลูก อ้าวสีไพรหลับไปแล้ว
อืม
สวัสดีค่ะ
ไม่น่าทักเลยกำลังจะเห็นสองตัว
หวยเหรอ
แหม่
ขายลอตเตอรี่จ้าสนใจลอตเตอรี่ตัวไหนทักได้ถามได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่ให้กำลังใจขอบคุณค่ะ นั่งทักทายนั่งทักทายค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้ ตอนเย็นๆก็จะมานั่งขายลอตเตอรี่ตรงนี้แหละหรือสนใจสินค้าเข้าไปดูในตะกร้าได้นะฉันหลงทางในการ ฉันหลงทางในการแปลเป็นอย่างแปลว่าถือ แปลว่า